ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ballranger นะ วันนี้ก็จะมา บ้านไอดีใหม่นะ เดี๋ยวผมจะตัดไป อันนี้คือตอนแรกคือผมเปิดตั๋วก่อนนะครับ แป๊บนึงนะขออภัย คือผมจะมาเปิดตั๋วเพื่อว่าจะหาตัวไปตี ด่าน stage ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ ว่า10ตั๋วมันจะเกลือไหม นี่เลย แบบไม่คิดอะไรมากนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ขอแค่มีตัว ยิงป้อมแรงๆ ค้างอีกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องมันชอบค้าง บาวเค้ก มากวากเฮ้ยดาวินชีใช้ได้เลยไปดาวฟ้าด้วย จะได้รีอีกครั้งหนึ่งไหม โอ้ ดาวินชีเอามาตีป้อมได้ไหมเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนสวิตรอบหนึ่งเลยนะ โอเคครับอันนี้ก็มาต่อที่ตั๋วกาช่าอีก10ใบเลยนะครับ ผมก็จะมาเปิดอันนี้นะ มันเพิ่มโอกาสนะครับ ผมก็กดเลยแล้วกัน การสร้าง ID ใหม่ก็ต้องมีเบอร์นะครับ ไปซื้อเบอร์มา เสร็จแล้วก็มาลงไลน์เลยนะ แล้วก็ sync mail เพื่อ โอ้โห เกลือมาก เพื่อกันหายนะครับ โอเค เราจะได้กู้คืนได้นะครับ ถ้ามีเมลอยู่ รอบ2กันครับ ขอตัวตีป้อมแรงๆ แร่น้อยๆ ขออภัยครับ มันอาจจะค้างนิดหน่อยนะ โอ้ไม่นิดละ <laughs> ค้าง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เวลาเปิดกาชามันชอบเป็นอย่างนี้นะ ลูกเสือเมอรี่ ก็ไม่รู้จะมาตีป้อมได้หรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่แหละ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกช่วงหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับ ก็ตัดมา ตอนนี้ผมมีอีก310รูบี้เลยนะ ก็ โอเค มาสุ่มพิกอัพนะครับ ยกเลิกสัก3ทีนะครับ ลุย โอเค ตัวแรกจะมาไหม เดี๋ยวก็จะได้ดีดีอีกรอบหนึ่ง เชคสเปียร์ เฮ้ยมูลหมอดูมา เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ ถือว่า รอบ2สร้างมานี่ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ ได้มนหมอดูมานี่ถือว่าคุ้มมากนะ ผมว่าผมน่าจะปั้นไอดีนี้อีกยาวอยู่นะ มาอีกไหม มาอีก เฮ้ย บาปะผี เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันดวงดีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ทั้งแซลลี่ แล้วก็ได้ทั้งมูลหมอดู แล้วก็ได้บอสมานะครับ แล้วก็ได้ เดี๋ยว ผมว่าผมจะปั้นไอดีนี้น่าจะนานอยู่นะ ใครที่จะแอดมา ผมอาจจะทำซีรีส์ตีเพื่อนไอดีนี้ด้วยอะไรก็ได้นะ ก็ ใครที่อยากให้ส่องเกียร์ อยากให้ ดูเกียร์ก็ แอดมาได้เลยนะ ผมน่าจะ ตั้ง ID เป็นอะไรดี ballrangers S02 ละกันนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีคนใช้หรือยังนะ ถ้ามีคนใช้ผมก็จะ เอาไปทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแทนละกันนะครับ ก็ ถือว่าไม่เกลือแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกรอบ เดี๋ยวจะตัดไปตอนสุ่มอีกรอบ อีก300 บี้เลยนะ ว่ามันจะออกแซลลี่บินไหม คือถ้าออกแซลลี่บินนี่คือผมไม่ลบแน่นอนนะ ออกสักไอตัวธาตุมืดให้หมดเลยนะ แล้วผมก็จะเก็บ300มาเปิดไอ้ มูนเบสบอลอีกนะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้อีก300บี้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ตัดมาตอนที่ผมหาอีก600รูบี้ได้แล้วนะครับ โอเค มาสุ่มกาช่าอีก2รอบนะครับ สุ่มอันนี้เลย เนื่องจากมันออกดีมากนะครับ โอเค จะมาไหม ถ้ามาบินกลับมา นั้นผมจะย้ายไปเปลี่ยนเป็นของ มูนเวสบอลเลยนะ เฮ้ยปืนยิงเงิน ได้อยู่ นี่เริ่มเกลือละ ใจเย็นพี่ เอาตัวบินมาให้ผมก็ได้ โอ้โห มาแล้วมาอีก โอ้ ทำ2ทีมเลยยังไงเนี่ย ให้ทำ2ทีมเลยเหรอ เกินไป นี่นะผมมีอยู่แล้วนะ คือมันออกดีมาก นี่เลย มี2ตัวแล้ว ผมอยากให้ผมปั้นแม็กเลยเหรอ เจ้าไอดีสายก๊อปปี้เหรอ ก๊อปปี้มี3ตัวแล้วเนี่ย แล้วเอาให้มันเป็นอัลต้าเลยนะ มาอีกรอบหนึ่ง ยกเลิก3ครั้งกำลังดี เอาเป็น5ครั้งแล้วกัน กดครั้งที่5ปึ๊บ ผมกะถ้าไม่ได้ไอ้2ตัวนั้นผมก็จะเปิดจนมันครบ 1,500 เลยนะ แล้วก็ค่อยไปเปิดข้อมูลเบสบอล มาไหม โอ้เกลือแล้ว เกลือแล้ว เกลือแล้วโอ้ ดูดิมันมาแบบ มากับกะจะให้แบบเต็มบ้านเต็มเมืองเลยดาวินชีเนี่ย โอ้เกลือ โอ้โห โทที โอ้เข็นไก่ใช้ได้อยู่ โอ้300รูบี้หลังนี้ไม่ค่อยจะดีเลยนะคือมันให้ดาวินชีมากะจะให้เราปั้นเป็นแม็กเลยเหรอ แม็ก hyper master เหรอ เดี๋ยวผมจะเอาดาวินชีเลี้ยงให้ดูเลยนะ นี่ ก็ยังมีดาวินชีตัวนี้อีก แล้วก็ยังมีหลายก๊อปตัวนี้อีก <laughs> สงสัยต้องทำเป็น hyper ultra แล้วก็ทำอีก ultra อีกทีมหนึ่งนะ อันหนึ่งนะไหนนี่ นี่ไง ปืนยิงเงิน เสกนี่นั่นแหละเสก คือไม่มีตัวบินเลยนะเดี๋ยวผมจะต้องเปิดอีก600นะไอดีนี้ โอเค ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการปั๊มเวลละกันกับการอันนี้นะ การ เคลียร์ stage หลักแบบง่ายๆนะครับ คือตอนแรกเนี่ย เราต้องมีเพื่อนที่ดีก่อนนะผมก็จะมาเล่นด่านพวกนี้ก่อนเลย ให้หมดนี่ผมเล่นไป4อันอยู่เลยนะแล้วก็ คือตอนแรกสุดเลยอ่ะเรายังไม่มีเวลใช่ไหมเรามาเล่นด่านนี้ก่อนเลย แต่แล้วเราก็ใช้เพื่อนอ่อนๆเลย สักคนหนึ่งในกิลด์ผมนะแต่ว่าผม add เพื่อนมาได้แค่ ID ผมนะ ช่วยผ่านได้ แล้วก็อันนี้คือตำนานคนเนี้ยเขาจัดทีมเหมือน ให้เราเอาไปช่วยเลยนะคือ จัดทีมอย่างนี้คือดีมากเลยนะ เอาไปช่วยผ่านได้ น่าจะทุกด่านเลยนะครับ เกียร์ดีด้วยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ดีเลยนะจัดทีมได้สุดยอดครับ โอเคก็สามารถใช้2คนนะคือของผมมีอยู่2อันคือ U51 กับ U18 ให้ L18 นี้ก็ เอาไปใช้ได้เดี๋ยวผมใช้ไปหมดละ นี่ก็ผมจะไม่ตีให้ดูนะครับ ก็ตีด่านนี้เสร็จแล้วก็ มันก็จะได้อัพเวลเป็นประมาณ70กว่านะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันคูณด้วย คูณทุกอย่างนะทั้งเกียร์ทั้ง สมบัติ แล้วก็ ผสม ranger กับบวกเงินแล้วก็บวก XP เพิ่มคูณ2หมดเลยนะ ใครที่คิดจะสร้าง ID มาตอนนี้ก็ผมว่าก็ดีนะ มันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผมว่าผมได้มุมหมอดูมาผมก็โอเคแล้วอะ เพราะว่ามุมหมอดูอ่ะเป็นตัวที่ใช้งานดีมากนะครับในลีกแบบล่างๆอย่างเงี้ย ก็ นี้ผมก็วิธีการผ่านเต็ดหลักของผมนะ ผมจะลองผ่านให้ดูอันหนึ่งครับ ผมจะปล่อยไปแค่มูลหมอดูนะ คือต้องหาตัวที่มันทำ damage ดีๆอ่ะโอ้ยกดผิด ผมจะสั่งปกติผมจะสั่งมูลหมอดูออกมานะครับ เนี่ยเอาคนที่เศรษฐีมาก็ได้นะผมจะสั่งมูลหมอดูมา แล้วก็เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีป้อม ทีเดียวป้อมอันนี้บึ้มนะครับ แต่มันไม่มี skill ตีพื้นที่เพราะนั้นแหละผมก็รออย่างเดียวผมกดแล้วผมก็รอ ถ้าไม่ได้ก็สั่งดาวินชีมาถ้าอยากให้มันเร็วขึ้น โอเคเดี๋ยวผมก็คงจะไปเก็บ stage ปกติเพิ่ม เดี๋ยวก็คงจะมีอีก600รูบี้นะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวก็จะมี EP หน้าแน่นะครับ ใครที่จะ add มาก็ add มาได้นะครับ ID Line ballranger 02 นะครับ Rangers มี S ด้วยนะครับ ball แล้วก็ Ranger มี S นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ใครที่ add ก็ add ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะทำซีรีส์ตีเพื่อน ID นี้ด้วยนะ เดี๋ยวรอปั้น ID นี้มาก่อน น่าจะกลายเป็น ID ที่โคตรมหาเสกอะ ไม่รู้จะมีเยอะไปไหนนะครับ ตัวดาวินชี มันออกดีเกินไปอะดาวินชีอะมันควรจะปรับให้มัน ออกตัวบินมั่งโห โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ